มาครับ ทานข้าวเที่ยงนำกันครับผม ต้มยำโครงไก่ สูตรบ่าวแก้ว ชิมน้ำกันเลยนะครับ มันจะแซ่บสักขนาดไหน นัวมากครับผม นัวมาก โอ้ย โล่งคอเลยครับผม ทำงานมาเหนื่อยๆ ได้ซดน้ำฮ้อนๆ ขาดไม่ได้ครับผม หมากอร่อย ยอด อุ่นบ่อยครับผม มันก็เลยโคตรจะเปื่อยอะ มาครับผม เปื่อยจนแบบ กระดูกเขาอะ ไม่ต้องคายออกครับผม เปื่อยไปเลย สีแดงแซ่บ มันออกหวานนะผม โอ้อะ ขาดได้ผม พริกผงทำใหม่ ทำใหม่ ของใหม่ ของใหม่ ว้า สุดยอด มาเด้อ มาเด้อ ทานข้าวเที่ยงนำกันครับผม อร่อยจริงๆ อ่ะ ช่วงคอ มันจะเป็นแบบอะไรที่แบบสุดยอดอ่ะ เปื่อยมากผม เหลือแต่กระดูกอ่ะ ดูดไปในเนื้อแบบคล้ายๆ แบบมันหลุดออกมาเลยอะ อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆ เลยอ่ะ สุดยอดอ่ะ อร่อยมาก โอ้อะ